你好你好นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไต้หวันในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับจี้นะครับผมและในวันนี้มีจี้เพิ่มเข้ามาใหม่อีกหนึ่งจี้ ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่าหมวกหุ่นไล่กานั่นเอง ความสามารถของหมวกหุ่นไล่กานะครับผมก็จะคล้ายๆกับเซิร์ฟเกาหลีเลยเนาะก็คือเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋านะครับผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลเนาะและก็เมื่อเราทอยเต๋าผ่านศัตรูนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไล่กา และหุ่นไล่กานี้นะครับผมความสามารถก็คือเราจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใดๆของ skill ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นจี้หรือว่าตัวละครนะครับผมเมื่อเราอยู่ในรูปลักษณ์ของหุ่นไล่กาเนาะแต่การยกเลิกการเป็นหุ่นไล่กานะครับผมเราสามารถทำได้โดยการที่เรา ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทอยเต๋า หรือไม่ว่าจะโดนศัตรูนะครับผมดูดประเชิญปาร์ตี้อะไรก็ตาม เมื่อเราไม่อยู่บนจุดที่เราเป็นหุ่นไล่กานั้นแล้วเนาะเราจะกลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเค ตามนี้เนาะหมวกหุ่นไล่กาก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง เวอร์ชันด้วยกันก็คือเวอร์ชันที่ถูกปลุกกับเวอร์ชันธรรมดานะครับผมแตกต่างกันตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนให้เป็นหุ่นไล่กาเนาะจาก เจ็ดสิบสาม กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพิ่มขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า เยอะ <laughs> เยอะแหละเนาะอ่ะเยอะแหละ เราไปดูวิธีการหาหมวกหุ่นไล่กากันเลยนะครับผมเริ่มจากเวอร์ชันธรรมดาก่อนเลยก็แล้วกันเวอร์ชันธรรมดาสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมวงแหวนเวทของหุ่นไล่กาเนาะสามชิ้นนะครับผมแล้วก็หุ่นหมวกหัวของหุ่นไล่กานะครับผมอีกสี่ชิ้น ส่วนวงแหวนเวทหาได้จากการสะสมตัวของหุ่นไล่กากับแขนของหุ่นไล่กาเนาะอย่างละสามชิ้น ดังนั้นเราต้องหาตัวกับแขนนะครับผมเก้าชิ้น เพื่อที่จะเอามาแลกวงเวทหนึ่งชิ้น แล้วเอาไปรวมกับหัวอีกสี่ชิ้น ถึงจะได้หมวกหุ่นไล่กาเวอร์ชัน S แล้วเอาไปทำเป็น S บวกเองโดยการรวมกับแสงนะครับผม ส่วนหมวกไล่กาที่ถูกปลุกสามารถหาได้จากการนำ แสงแห่งแสง Awake ก็คือแสงที่ถูกปลุกเนาะของหมวกหุ่นไล่กานะครับผมมาแลกกับหมวกหุ่นไล่กาเวอร์ชัน S ถ้าเกิดว่าเราเอาเวอร์ชัน S ไปทำเป็น S บวกแล้วอ่ะเราจะไม่มีสิทธิ์เอามาแลกได้นะครับผมอันนี้ระวังด้วย แล้วก็แสง Awake นะครับผมสามารถหาได้จาก Limit Shop เท่านั้น เราไปดูกันว่าสงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง บาทนะครับผมเพื่อเพื่ออะไรเพื่อจี้ที่สวยงามบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกสิบสอง บาท คุ้มไหม ไม่คุ้มนะครับผม อย่าไปซื้อเนาะ เอาละ แล้วก็อย่างอื่นล่ะ มีอะไรบ้าง อย่างอื่นนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรานั้น อ๋อ หมวก ก็คือรวมหาหมวกเหรอ เอาตัวกับขาตั้งนะครับผม กับขาของน้องเนาะ อย่างละสองอัน ได้ หัว อ๋อ เราก็นึกว่าหัวนี่เปิดหา ไม่ใช่ หัวต้องเอาวัตถุดิบมาแลกนะครับผม ดังนั้น การที่จะหาหัวครบ สี่ ใบ เราต้องใช้ชุดอีก แปด แล้วก็ขาอีก แปด นะครับ อืม อ่ะ ดูจากทรงละ ถ้าจะหายากนะครับผม ก็น่าจะเป็น แขนกับขาเนาะ เพราะว่าแขนกับขาสามารถเอามาแลกแสงแห่งเกียรติยศได้ อะไรก็ตามที่สามารถเอามาแลกแสงแห่งเกียรติยศได้นะครับผม มันมักจะหายากอยู่ตลอดตลอดอะเนาะ อ่ะ โอเค อ๋อ แล้วอย่างอื่น อย่างอื่นนี่อะไรอ่ะ อันนี้คือ อีเวนต์ login ใช่ไหม เห็นว่าถ้าเราเกิด login ในแต่ละวันนะครับผม เขาจะแจกกองฟางให้เราเนาะ เราสามารถสะสมกองฟางนะครับผม เพื่อเอาไปแลกหมวกหุ่นไล่กาได้เนาะ แต่ว่าแลกเป็นแบบ อ่า สามครั้งนะครับผม เป็นแบบทดลองเล่น สามครั้งเนาะ ก็ ก็ยังดีกว่าไม่มีเล่นอ่ะ เอามาทดลองเล่นก่อนก็แล้วกัน โอเค ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟไต้หวันเนาะ ต่อไปก็เข้าสู่ช่วงคอหอสตของอรซบบบนะครับผม บอกเลยว่าหมวกเนี้ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับเซิร์ฟไต้หวัน เพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันนะยังไม่มีความสามารถในการสร้าง โดมสร้างโล่มาคุมตัวเองนะครับผม ซึ่งความสามารถในการสร้างโล่มาคุมตัวเองเนี้ยสามารถป้องกันหมวกหุ่นไล่กาได้เนาะ แต่ความสามารถในการป้องกันการโจมตีอย่างหมวกป้องกันหรือว่าหมวกไทเทเนียมนะครับผมไม่สามารถป้องกัน skill ของหมวกหุ่นไล่กาได้ แสดงว่า อ่ะยังมีประโยชน์สำหรับเซิร์ฟนี้อยู่นะครับผม ก่อนที่จะ มีความสามารถในการสร้างโดรนมาก็คือ โดรนโล่ jetpack โล่ใช่ไหม อ่าหรือไม่ก็ โดรนสลับหลุมดำนะครับผม หมวกนี้จะเริ่มไม่มีประโยชน์ละ ถ้าสองจี้นี้เข้ามาเนาะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สรุปน่าหาไหม น่าหาแต่ไม่จำเป็นต้องหาที่ถูกปุกนะครับผม เพราะว่ามันแพงมาก จบ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน หวังว่าจะเป็นคลิปรีวิวหมวกหุ่นไล่กาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไต้หวันนะครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ใจเจียน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย